กิจการความเพียรพระกิ่งภังนลี้พี่น่านครั้งที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดตอนที่สองเอวันเมสุตังเอกังธรรมยังพระครวญกังเจสุพยังหาติกะปีแล้วถึงมิงมหาวันนี้มหาตามพีก่กูสองที่แน่ ติปจมัตติพิกุตติสเปวะรังเตหิสตาหจัลโทาตีเยปยาเตวีะกาตวันรังันายะิกุสังจัตโกจะตุนางสุทาวะที่นางเทวะนางเทวะนางทียังโขวะวาเสติตุลังติสติวัชเมงมากวันนี้มหาตามพิกุทังเทนะอัติปะจัมัตเอหิวิกุตติสเปวะรัเตหิสตาหจัลตาตาตุีเยตา เยปีเยนาทังิตาหกะวันตังนที่กิจอันยนยันนัมปีนาพระว่าเตโนัสังเมยาวมเรตัวสเมอัจจะกะถาเพืะนิพื่อที่ะตายเอะะทาปิรางะา้วก็เขาะหอภิมบนเลยบดังมาบางอย่นงะเอยะนะ้ะเะตุกเทวสุอัตราหิตาพะกะโตัวลตอ ปาตุละอังโสอชโคตาเดวตาพันตูถ่ายาเตตาเกมันตังสเอโกมันตังตาโคเอกาเดวตาพันตวกันนิเกอีมังกะถังลปาสิมหาเอมวันนี้เกวตามันตาอาะรัตติมะตะมยางสติตาเดวะปะลาชิตาสังคติอชโคตลาเวตาันตูสันนิเกอีมังกะถังอปาสิพิกตมะตังสูติตานต ทุคะมะังสุสานะทีว่าเอตติกะเอวตายันี่่ะปันติปันติตาติอะโคตวลาเทปตาวันตัวสันติเกยรมังคังนาาสีเอวตาย่ังเทปตาริ่นี้มะเอาการทกจะนับติดตัวไทยม่มามาตั้งแต่ตันักเกียตะโกตะลาเทปตาวันตัวสันติเกยรมังคังนาาสีเยกิจิเวกังเรื่หนังคะเจนะเตอมีสติ เย็นนะพี่ก็เออก็จะไปไปไปทางนี้พอทางนี้ก็ก็มีค้าทุกตัวทั้งจะมีเตมิกไปส่งราชการทําการโดยประมาณค้าได้ทั้งพี่คนทั้งนางที่กับพยาบาลสถานนั้นอยู่เท่าไหร่ยังหาพี่ว่าเราพี่ไปไปก็เวะแกนั้นหานางทําดูประมาณ100 300บาทแล้วก็มีมาจากค้ากันไม่ได้เฮ้นะพี่ไปหาไอ้มันคือแล้วก็มีพี่ก็เวะเดี๋ยวยังมาไม่อยู่พี่ก็เวะเดี๋ยวยังมาไม่อยู่พี่ก็เวะนะครับ ติกาทมเอรัิภัิตโตโสเอพิภุกันโตโสสุขภะวาเอตตะทาโวจะิโลกะอนุกัสมิงยะถาคุมพาั้งนิญาเยเนังนำมิจาละมางปุรเหโราสัมปุนางะพระดาตุทาวิป่าปันาวิโยนะรตสตตังวิาอะภิวัตเวอะตุันติสุาโลกอต เดีกายาพิคันตาเดี๋วชนะพิคกอบเทกามังคะมืองเรานาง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 นานาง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 เางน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 างังนายนางางาตนานางะนางานนงนางนางนนงนังนานานางนานางนางงาางนงนะงนนงนาางานานาา เยวหาเนี่ยจะมีกิเลสเนี่ยเราทำเระ่องหลังเนี่ยข่าวพิพาทเยอะๆเราจิมันตนะมันตสันติโนหมดี่านาพิการมุ่็นังไม่ติมก็หนังเนี่ยนื่องากสถานการะที่มันโตติมันตะมันโตสันติโนมทานาพิการมุ่งก็หนังไม่ติมก็นังอ่าอีกแล้วเนี่ยสานการ์อะไรที่มันโตติดมันโตนะมันโตสันตโนมทามนาพิกม ที่คนนางาไม่ติ่งนางเสายม่เวสายยากนันนี่มันโตุติมันโต้น้ามันโตสนติโนงดานาพิกรรมนาเไม่ตินางปิญโยนะถัยรยอันนี้ดเลยในวเราเราใส่โกศุ้าไม่ติ่งงานพระที่ทางราชการนัโตตรสอบวิรสัตว์ที่การอาชาส่นตัวปิเสธไม่บางนาทว่แบบาร์นาพิกรรมีุคนางรไม่ติ่งงานพระ่ที่ทางราชาคนนาาตว ในทปติยัุตปีตัสได้ะนาอะไรนีมันโตทุติมันโตนะมันโตนต่าที่โนหมดทัานมานาพีกามุนังไม่ตึงนางอาจิรยที่ังราชาวเรองปะัวสาวตินะคติยาบุตปีตัได้พระนามานี่มันโตทุติมันโตนะมันโตสงที่นมหมทันาพิกามุนังไม่ตึงนังอาจารยที่ังราชาวเรื่ตงโน่ติุติภาราชาตมันไม่ไ้ไม่รายมันต ยิมันตันะมตันนตัวนมนที่กเราม่ตันปุว่ที่จงเราจะท่จังเราจะวาเราเดรที่แต่จโเมสรจะรันบรราจุดุโลตที่แลราไปทเราาราแล้วกู้ก็อ่าอย่ากูเทนวกไกูู้่ตัรากแต่อินมันุนรโอปักคมันโนจาเทวากจติงกันเลยาไดราราร อาคูปยจะิงโคเจว่าพีนมตัยะนัการตัเองาตัแต่แล้วถานโยันทันัการทหาจะเอาพิการมุ่ระาไม่ทิ้งนะาคูนแหะเมสนัารนัอาคูโดยเะทหาี่อยู่นอาคูอาค้าิดตนเอานโยกนโตก็เาตพิจิรมาดันเอานาการาอาหารทิจาราา่อาคูไปหาต่างี่นั้าตาวาี่วานี้ทตันี้นีาขาชานี่ตุกันนโน เหต e yup. ุแ <Jonas> ม่มา้พิจารณายนะาเวลาันาการถ้านวลาเรื่องทุกางติาาชื่อะเดวไม่ับผูกขาดตางเรืต้ยอตโนอะนนจะไม่สบานเวลาเดียาิจดสุดกิจการอ่าลาโถน้นจิตจกันแบบนี้นี่ตเพวีโรตัวน้ละนาเรงที่น่ารู้ลเรนาอยาน้จะนเหนเด็กนนันไม่ติดตัวนั่งอาโปะเดทบาไปบีโจบาโจทุกเนทุกนาเรี่บตมรษาอะไรกัน

ร่ที่นอนนพระมนาพิกามุเนมหมนไม่ติงะ้งคูนู่เดียวกนกาตุ่ปาการวาเชาสุไพริชาคู่คูนั้นจะยได้กายาตะเนันนนต่ันที่นอที่มันโตที่ติมันโตนะโตส่วนนนนะมนาพิกามุขามนไมติงนมนาันมนาเลสามสามนาิกาาคูาคูนัยสามคู่เดกเือยาูเดนป็นตที่ไ้ยาตะเพนี่มันโตที่ติมันโตนะโตส่นที่นมนนอนพ

ถัดไปเา้ามาทกามานไม่นางทีบื่อน่งยดงนันัาโอเคถัดไนั่งถยดไปนั่งถัดไปนั่งถัดอนั่งัดไปนั่งถัดไปนักงถัดไปนังกัปนั่งถัดไปั่งถัดาปนั่งถัดไปนั่งถัดไั่งันั่งถัั่งถัไป่งถัดไนั่งถัดไปนงถัดไนดนัดนัมันัตงถัดโนัันั่ดนัน သေတ္တေတတ္တမေကူပတ္တောသိတောတေတ္တံသတ္တံသကာတိုဗလိဘိန္တောတေတ္တံဖေတ္တေညေတေညေတေမေညေတေညေတေမေညေတေတေမနိတေသဗ္ဗေနနမောတုဝတ္တံပန္တာဗလိဝါလေဓမ္မဝေနဓိတ္တောကိုတိတံအိဂျိမေဂျိုနောဝေနတာဘိပါလိဘန္တာကာနောညေနညေနညေနကိုညေနညေနညေနကို ตัวพรจ้ตัวตติสกันโทอสัญติจทางนีิยังจาตอบัญิรัทาเกติมหาภิกันตาเตวิชญาภิกขะโเหจ้าอับุงรราวิุตนางขันนางวจิตมากับงในทางนอปิชยุงทัเบวิามามตียะสันติโนโมทันติทถายภูติทิทวกาเตชะเนสุตาติ